ที่นี่บ้านสา ถิ่นปลาสด สับปะรดหวานฉ่ำ ชาวบ้านน้ำใจงาม น้ำสามัคคี เย้
ครับ สวัสดีครับ ผมนายบุญส่งแต้มดี ประธานกลุ่มสับปะรดแปลงใหญ่บ้านสาครับ ครับ กลุ่มสับปะรดแปลงใหญ่บ้านสา ก็มีพื้นที่เพาะปลูกประมาณ 700 ไร่ มีสมาชิกกลุ่ม 44 รายครับ
สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่แบ้ง นายภูมิพิพัฒน์ ภักดีนะครับ เป็นตัวแทนกลุ่มสับปะรดแปลงใหญ่บ้านสานะครับ อยู่ในกลุ่มเป็นตำแหน่งของเหรัญญิกนะครับ ในส่วนของกลุ่มในเมื่อแต่ก่อนนะครับ ความเป็นมาของกลุ่มสับปะรดแปลงใหญ่บ้านสา จากเมื่อก่อนจะทำในเรื่องของสับปะรดทำกันเองนะครับ ตั้งแต่เฮามีกลุ่มก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ และสิ่งสำคัญก็ต้องนะครับ ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากหน่วยงานเกษตรอำเภอแจ้ห่ม เกษตรจังหวัดลำปาง และอาจารย์นะครับ ทางมหาลัยราชมงคลล้านนาลำปาง ก็ได้มาหื้อความฮู้มาแลกเปลี่ยน และสุดท้ายเฮาก็ได้รวมกลุ่มมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ได้มาพัฒนาในเรื่องของสับปะรด จากที่เฮาเคยทำในเรื่องของการใช้จ่าย เรื่องของปุ๋ยของยา ที่เฮาต้องใช้จ่ายในเรื่องในการปลูกนะครับ ที่จะทำให้ในการเพิ่มในเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ และตอนนี้เฮาได้คิดกันก็คือลดต้นทุน แต่เพิ่มผลผลิตนะครับ คือผลผลิตมีคุณภาพมากขึ้น ในพื้นที่ในที่เฮาปลูกสับปะรดนะครับ ปัญหาหลักก็คือในเรื่องของยา เรื่องของภัยแล้งนะครับ เรื่องของภัยแล้ง และในเรื่องของฝน ถ้าเวลาฝนตกเยอะก็เยอะนะครับ แล้วก็อีกเรื่องก็เป็นเรื่องของไฟนะครับ ไฟจากป่านะครับ ที่เข้ามาสู่ในพื้นที่ของเฮา ตั้งแต่ที่เฮาได้รวมกลุ่มและมีหน่วยงานเข้ามาช่วย ตอนนี้สำหรับเรื่องแรกที่เฮาจะแก้ไขในเรื่องนั้นก็คือ การที่เฮาได้รับการสนับสนุนในเรื่องของผ้าพลาสติกคลุมแปลงนะครับ ผ้าพลาสติกคลุมแปลงข้อดีคือ หนึ่ง ช่วยเก็บความชื้นนะครับ สอง ในเรื่องของยานะครับ ในสาม เฮาจะ ป้องกันนะครับ และเซฟเม็ดเงินในการซื้อยานะครับ ในเรื่องของยาที่เราต้องใจกัน เรื่องที่สองก็เป็นในเรื่องของระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำตอนนี้ในกลุ่มของเฮานะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนมา อันดับเรื่องแรกก็คือติดตั้งสปริงเกอร์นะครับ ในแปลงเพื่อจะให้ความชื้น และเซฟเวลานะครับ ลดค่าใช้จ่าย อันดับ 3 ก็เป็นในส่วนของเป็นระบบน้ำหยดนะครับ ในพื้นที่แปลงของเฮาก็ตั้งแต่ที่มีระบบน้ำหยดนะครับ ก็ยะฮือสับปะรดในแปลงนะมีความชื้นอยู่ตลอดนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือน้ำนะครับ ก็เลยมีในเรื่องของที่เราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานในเรื่องของท่อ ระบบสปริงเกอร์ ระบบน้ำหยด และระบบน้ำพุ่งนะครับ ผลผลิตของเฮาตีเน่าตีเสียนะครับ อาจจะโดนแมลงโดนแดดเฮาก็ได้นะครับนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับ เพื่อลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ย แล้วก็เอามาใจเกี่ยวกับเพิ่มนะครับ ในเรื่องของคุณภาพผลผลิตของเฮานะครับทำในระบบของ GAP นะครับ รับรองว่าสับปะรดบ้านสานี่ปลอดสารแน่นอนนะอันนี้ก็เป็นผลผลิตนะครับ ในส่วนของในกลุ่มสับปะรดแปลงใหญ่นะครับ
มาช่วยกันซื้อสับปะรดบ้านสา หวานกรอบอร่อย